นะครับแล้วก็อ่ะโฟกัสเฉพาะแค่ ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่กระดาษทดนะฮะ ก็เอ่อมัน x กำลัง m รากที่ n นะครับมันจะเป็น x กำลัง m ส่วน n เพราะงั้นตรงนี้มันก็จะได้เป็น x กำลัง สอง ส่วนสามนะครับ ต่อไปนะครับขึ้นบรรทัดใหม่ก็เท่ากับ ดึงเศษหนึ่งส่วนสามออกมานอกเกตก่อน นะครับ แล้วก็ x กำลังสองส่วนสามที่อยู่ตรงตัวส่วนนะครับก็เอาไปไว้ข้างบนก็เป็น ลบสองส่วนสามแล้วก็ dx ตรงนี้ดึงลงมา จะเห็นได้ว่ามันเข้าสูตร อินทิเกรต x กำลัง n แล้วนะครับ บรรทัดต่อ step ต่อไปก็เท่ากับหนึ่งส่วนสามดึงมาก่อนนะครับแล้วก็เขียน x เนี่ยรอไว้ก่อน แล้วเราก็ เอา n เนี่ยก็คือลบสองส่วนสามเนี่ยนะครับ บวกกับหนึ่งก็คือบวกอะไรครับบวกสามส่วนสาม มันก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็นยกกำลังหนึ่งส่วนสาม นะครับ n บวกหนึ่งได้หนึ่งส่วนสามแล้วก็ n บวกหนึ่งที่เป็นตัวส่วนก็เนี่ยหนึ่งส่วนสาม แล้วก็บวก c นะครับแล้วก็ตัดตัด คำตอบมันก็คือเนี่ยนะครับ x กำลังหนึ่งส่วนสามนะครับแล้วก็บวก c นะครับมันก็จะเป็นติดรากที่สาม นะครับ เขียนหลายๆแบบ